ใครอยากถูกรางวัลที่2มาซื้อนะคะ เพราะรางวัลที่1หนูซื้อไว้แล้วจ้า มาซื้อรางวัลที่2กันนะคะ
ขอบคุณค่ะข้าวเหนียวลืมผัว
โอ้ข้าวเหนียวลืมผัวค่ะใครอยากลืมผัวมากินข้าวเหนียวนี้เลยนะจ๊ะ แต่ใครยังไม่อยากลืมกินไรซ์เบอร์รี่จ้ะตอนนี้เราอยู่กันที่ตลาดบ้านป่าเห็วนะคะ เป็นตลาดที่อยู่ในการดูแลขององค์การตลาดกระทรวงมหาดไทยค่ะ นี่ ไอติมโบราณจ้าไอติมโบราณ อากาศร้อนๆกินไอติมเย็นๆนะคะอันนี้ รส ถั่วดำ ชิมกัน ปั๊บจ้า มีหลายไส้นะมีไส้ไก่ไส้ถั่วเค็มถั่วหวานไส้เผือกหมดแล้วเนี่ยแสดงว่าอร่อยที่สุด สับปะรดก็หมดแล้ว ทอดไม่ทันเลยเพราะว่าขายดีมากตลาดนี้ขายดีทุกวันนะคะใครอยากกินอาหารอร่อยๆนะคะสดสะอาดปลอดภัยมาได้เลยนะคะที่ตลาดป่าเห็วนะคะ จังหวัดลำพูนเจ้า นี่ค่ะชุดสวยๆค่ะ จากร้านแม่ทาอีโคปินนะคะขายเสื้อผ้านะคะไม่ว่าจะเป็นผ้าพันคอก็มีผ้าคลุมไหล่ก็มีนะคะหมวกก็มีค่ะเป็นผ้าใบไม้นะคะผ้าลายใบไม้กำลังฮิตมากเลย ใครอยากซื้อไปใช้นะคะซื้อไปเป็นของฝากก็น่ารักค่ะ สินค้าทำมือนะคะนี่ ปากมือเย็บมือทอมือค่ะผ้าฝ้ายผ้าฝ้ายจากชนเผ่าปากยอนะคะ เดี๋ยวนี้ใช้สีธรรมชาติใช้สีธรรมชาติก็มีความละมุนค่ะ นี่ หรือว่าใครชอบสีแบบ สีสันสดใสแบบฉันต้องเด่นที่สุดเอาไปเลยสีแดง คุณพี่บอกว่าถ้าใครแต่งงานแล้วจะใส่เสื้อผ้า2ชิ้นคือชิ้นบนกับชิ้นล่างถ้าใส่ชิ้นเดียวชุดเดทชุดเดียวแบบนี้ยังไม่มีครอบครัวค่ะยังไม่มีแฟนหนึ่งตัวนี่ใช้เวลาอาทิตย์กว่าถ้าหนึ่งคนทำอาทิตย์กว่าๆถึงจะได้เงิน 1,000 นะคะเนี่ยกว่าจะได้เงินนี้มันยากแสนยากลำบากนะคะ